สวัสดีครับผู้ชมเจอกันอีกแล้ว วันนี้ผมจะมาเล่าที่มา ทำไมถึงผมรู้จัก BNK ใช่ไหม 48 ใช่ไหม ก็หนึ่งเลยผมอะ เป็นคนฟังเพลงทั่วไป เดี๋ยวผมบอกอีกทีหนึ่งในเรื่องส่วนตัว เอ้ย ใน เรื่องราวส่วนตัวที่ผมฟังเพลง เอ้ย เออนั่นไงถูกแล้ว <laughs> ยังคำไม่ถูกอะนั่นแบบ จะเล่าอีกทีใน แนะนำตัวเองแล้วกัน อันนี้ ทำไมผมรู้จัก BNK ใช่ไหม เอาคร่าวๆเนาะ แล้วปี2010ผมก็ฟังเพลงป๊อปทั่วไปสากลไม่มีใครนะ เพราะว่ายุคนั้นมีอินเทอร์เน็ตเข้ามาละ อันนี้มีใครบ้าง ถ้าเป็นยุคก่อนอินเทอร์เน็ต มีแบบยุคเราเป็นยุค Gen Z นะ ผมเป็นยุค Gen Z ผมเกิด2002อะ23ตอนเนี้ย23อะ เออ ตอนนั้นก็นั่นแหละตามนั้นก็16 17แปดเอ้ย หกเจ็ดปี อ่ะ6-7 ปี นั่นแหละ ถ้าย้อนไปก็คือป๊อปสากลทั่วไปก็บวกเมทัลแนวเมทัลเริ่มมาในปี2003นี่คือ วง Bring Me กัน Bring Me Horizon เออเพิ่งรู้จักเมทัล Bring Me แล้วก็ป.4 ก็ไปย้อนไปฟังเรื่อยนะครับ ฟังยุคเก่าๆที่มา ก็เข้าไปยุคที่ เป็นยุคขับเขียวกันด้วย คือยุคคู่หนังทำไมก็คือผมก็ฟังเพลง2010ผมก็ฟังเพลงอนิเมะแล้วก็ผมชอบญี่ปุ่น ผมชอบฟังเพลงอนิเมะญี่ปุ่น ชอบจริงๆรักจริงๆ เออ นั่นแหละครับผมก็รู้จักก็จะครับแต่ผมไม่รู้จัก48เพราะว่าตอนนั้นผมฟังแบบพวกอินดี้พวกงอกเจงอก เจงอกตอนนี้จะมีวนนั้นเนอร์ถ้า2010ต้นๆน่าจะเป็นวังโอเคครับที่จริงก็กำเนิดงานแล้วอะ แล้วก็มีวงน้องก็คือวงน้องของคากะก็คือ My First Story นั่นแหละ แล้วก็มีป๊อปมีอาร์มี่ยอน นั่นแหละ อาร์มี่ยอนมีอะไรนะที่มันร้องเพลงเคมอน ร้องเพลงไงมอนอ่ะใครนะผมจำชื่อไม่ได้ คากาชิคิชิอะไรสักอย่างอ่ะ เดี๋ยว นั่นแหละ ที่ร้องเพลงไงมอนแล้วก็นั่นแหละแล้วก็มีไหม ที่เหลือเป็นเพลงอนิเมะซึ่งอยู่ไหนตอนนั้นยังยุคของญี่ปุ่นนั้น เพราะว่ายังไงมัน ยังช้ากว่าฝรั่งเยอะประมาณนี้เนาะ ก็ไปสู่ปี2007เพลงที่ผมฟังปีเคครั้งแรกอ่ะเดี๋ยวผมเปิดให้ฟังก็คือเพลงนี้ 365วันนะจ๊ะเนี่ย เดี๋ยวเปิดเวอร์ชัน เนี่ยเพลงที่ทุกคนคุ้นหูนะครับ คือเพลงที่แบบมีเสน่ห์เหลือเกิน เปิดก็เปิดคอเข้าไป เดี๋ยวเบาๆก่อนเบาๆก่อน โอเค มันไม่ได้เสียงเบาก่อน ก็เพลงนี้ครับก่อนที่จะรู้จัก อาตากะอะไรวะ อากากาก้า อากากาต้า อากากาต้า เพราะผมรู้จักเพลงนี้ก่อน เพลงเนี้ย ผมจะมองว่าเป็นเพลงที่แบบดีมากแล้วก็ ผมรู้จัก48แล้วผมเพิ่งเห็นชื่อ bnk48 แล้ว search มา อ๋อ มันน่าจะออกหลังเพลงอาตากาต้าปะ น่าจะออกหลังก่อนนะ หรือว่าออกก่อนไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวผมไป search อีกรอบ ตอนเนี้ย เนี่ยเพลงเนื้อหามันดีมากเลยเว้ย เพลงแบบให้กำลังใจ ตอนนั้นผมก็ฟังตอนนี้อยู่ มันมีแรงฮึดที่ผมแบบ อยากเป็นนักร้องอ่ะ มันงงแบบโห นั่นแหละ มันเป็นแบบเพลงเพื่อชีวิตแบบฮีลใจมากกว่า มันไม่ได้ความคิดอะไรเท่าไหร่แต่ว่า มันเป็นเพลงปลุกใจมากซะไม่เยอะเยอะกว่า เพลงญี่ปุ่น แต่เพลงนี้ได้พวกนี้ก็มี แต่48จะเป็นแบบ เพลงเพื่อชีวิตปลุกใจมากกว่า ฮีลใจแบบตรงๆหน่อย จะมีแบบเพื่อชีวิตที่แบบคิดได้แบบได้คิดด้วย มีเพลงแบบเพื่อชีวิตที่แบบ ได้คิดด้วยอะไรเงี้ยก็ไม่ต้องใช้ไม่จำเป็นเป็นแบบ ภาษาไทยผู้ประเทศมี หรือภาษาญี่ปุ่นใช่ ติดลิขสิทธิ์ก็ไม่เป็นไร โอเคประมาณนี้พอ แล้วผม ก็ยังไม่รู้จักสมาชิกเท่าไหร่ตอนนั้นแบบผมยังไม่มีคามิเลย ตอนนั้นยังไม่มีคามิเลย ตอนนั้นยังไม่มีคามิเลย เพลงที่ผม ฟังอยู่นะ นั่นเป็นอาตาต้าปะ BNK อาตากาต้าอาตากาต้า เดี๋ยวขอดูปีก่อนนะครับผม น่าจะใกล้ๆกัน อ๋อ แสดงว่าอันนี้มาก่อน โอเคอันนี้แสดงว่าอันนี้มาก่อน หรือเปล่านะ ดูก่อน เออไม่ใช่ มันอยู่7 ปีใช่ไหมเจ็ดปีอันนี้7 ปี อ๋อเอากีตาร์มาก่อนถูกแล้วถ้าเป็น audio แต่ว่าอันนี้ประกอบนี้เฉยๆก็มาง่ายๆกันนะครับผม คือถ้าสมาชิกเนี่ย ผมไม่รู้จักใครสักคน ตอนนั้นนะตอนนั้นผมไม่รู้จักใครสักคนเลย มาใหม่ๆมาก ผมก็ศึกษา ผมก็ศึกษามา แต่ผมไม่ได้โอซีใครหรือเคยมีใคร มีรุ่นสองด้วยผมไม่ได้โอซีใคร แล้วก็คำมีใครด้วยครับ เดี๋ยวขอเริ่มรุ่นหนึ่งแล้วกันรุ่นเดอะเดอะมากเดอะจริงๆจำได้นี่คือเจนใช่ไหม ยังต่อหรือว่าเป็นนักกระเบือน นักการเมืองก้าวไกล จะไม่พูดโอเค อันนี้ผมจำไม่ได้ชื่ออะไรอ่ะ จำไม่ได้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 นี่อันนี้จิ๊บปะ เคยเห็นเขาเพจอยู่ จ๋าเคยเห็นอยู่ก่อนช่วง เจนอันนี้ดูบ่อยอันนี้เห็นหน่อยอันนี้เห็นหน่อยเห็นคร่าวๆเห็น อ๋อครูแก้วก็เห็นอยู่เห็น ที่เหลือก็ น้ำหนึ่งเหรอน้ำหนึ่งเคยเห็นแป๊บเดียว ช่องหนึ่งปัจจุบันก็เห็นอยู่พี่น้ำหนึ่ง ใครอ่ะพี่ออนเหรอ พี่ชื่ออะไรอ่ะพี่ตาหวานปะ ชัดจังเด็กสุด ปูเป้ปะ อะไรอ่ะอ๋อโมโนนิระ เอ้ย โมโนริโมโนริ นี่นะอันนี้รู้จักอยู่แล้ว ซังซีเอ็ม ก็พี่เขาก็ไปแล้วครับไปเกตไปก็ไปใช้ชีวิต ในญี่ปุ่นแล้ว ตอนนี้ก็เตรียมตัวเกิดแผ่นดินไหวพอดี นั่นแหละเกิดแผ่นดินไหวพอดีก็แบบมีแพนิคบ้าง เยอะเลย นะหลังจากแผ่นดินไหวแค่ 2-3 วัน แต่ตรงนี้ก็ดีขึ้นแล้ว ปันไม่เคยตรงนี้ยังไม่เห็นหน้าเลย ว่ากูไม่ให้ตามหรือเปล่าไม่ตามเพราะว่าเก็บแล้ว มันตามง่ายจริงๆช่วงนี้ตามสิ่งง่ายมากแต่ไม่ค่อยตามไง ก็เลยไม่รู้ไงมันตามสิ่งเป็นง่ายยุคเนี้ย มีใครบ้างอ่ะ เอาเจนอันนี้เคยเห็นแว่วๆเพลง365วันเวอร์ชัน2024ย้อมผมสีคอนเห็นแค่นี้ นี่ใครอ่ะ เจนนี่ใครวะจำไม่ได้ครับ โมบายเหรอโมบายโอ้โมบายนี้ เคยเห็นป่าวะ เออเคยเห็นเพลงอยู่แต่ไม่ได้ฟัง พี่เชอร์พี่เชอร์ก็ไม่ได้เป็น member นะครับก็เป็น member ปีสุดท้ายคือปี2022 23นะครับ ช่วงนั้น แล้วก็เป็น trainee ตั้งแต่นั้นต้นมา ก็จะเป็น ต้นปี ก็ตรงนี้ก็สิ้นสุดแล้วครับทำมานาน3 ปีครึ่ง3 ปีครบถ้วนนะครับ เอ้ย2 ปีครบถ้วนเนาะเออ2 ปีครบถ้วน ครบเป็น3 ปี ก็ประกาศแล้วก็ไปแล้วนะครับไปเรียนต่อที่ญี่ปุ่นนะครับจริงๆพี่เชอร์ก็ไปจับตาวงใช่ไหมภาพของพี่เชอร์ก็คือแบบ เป็นคนแบบ สบายๆนะ ตลกอะไรอย่างนี้แต่จริงๆภาพของวงไงก็เลยแบบเข้มๆนิดนึง ยุคแรกก็มีเข้มๆยุคต่อไปไม่แปลกจะ <laughs> ไม่จะพูดเดี๋ยวพูดต่อไปเดี๋ยวผมขอพูด1กับ2ก่อน แยกเป็นช่วงแล้วกัน3นี้ผมว่าขอเจน3นี้ผม ขอคำคลิปหลังก่อนแล้วกัน เจน3เหรอไม่ค่อยพูดโอ้ เจน3ไม่งูอ่ะไม่งูใช่ไหมไม่งูอ่ะว่ามันจะ เอาตรงนั้นผมไม่ตามแล้วกัน นั่นแหละ ต่อครับผมมิวนิกเอ้ยไม่ใช่ เจน2มิวสิก คนนี้ ก็ เต้งมูจิ มูจิจิ โมจิกิโมจิกิ แล้วก็ ที่รู้เพราะว่าโมเน่มุ่งเจน3น้องในสุดก็เต้นเดี๋ยวที่3ผมไม่ตามนะ ตามแค่นูโมเน่ไอ้14ครั้งน่ะหนังเรื่องอะไรยังไม่รู้ยังไงถ้าใครอยากรู้ก็คลิปก่อนมี เต้นแม่งโมเน่แม่งต้องตก <laughs> เพิ่มอีก ไข่มุก พี่ไข่มุกก็ ไข่แบบอยู่ เนยก็คำช่องกับนี้แหละถึงโยกแยกย้ายกัน แต่ละ ส่วนมากก็แยกย้ายกัน แต่ที่แต่คางก็มีเส้นทางของตัวเองนะครับหลังจบแล้วในปี2022 2018ได้คือกำเนิด เดี๋ยวผมหา เจน2มาแล้วเอาเป็นเคก่อน เดี๋ยว CM เดี๋ยวผมตาม คำตรงนี้แหละ งวบไปเลย แล้วผมจะวางคลิปแต่คลิปไว้ CM ผู้สาม มีเท่าไหร่เนี่ย 21 27คนเลยเหรอ โอ้เดี๋ยว27คนออกเยอะอยู่นะ ใช่ไหม อันนี้ ไม่รู้ว่าเป็นคดี ไม่ใช่คดีเด็ก โอเค เดี๋ยวผม เปลี่ยน แป๊บหนึ่ง ว่า อันนี้บน โอเค เอาละผมรู้จักทุกคนอยู่แล้ว แต่ก็ชื่อก็บอกด้วย แต่ผมไม่รุ่นสองไม่ค่อยมีอะไรมากมายเท่าไหร่แต่ว่า รุ่นสองที่แจกมีมแบบตลกมากก็คือจีจี้ รุ่นสาม เอ้ยรุ่นสอง นี่วิวะ รุ่นสองมีคนเก่งเยอะอันนี้ก็เก่งคนแรกเลยอ่ะ พี่ออมเก่งแล้วเก่งไปอยู่ GGM รุ่นหนึ่งเป็นกัปตันวงไปก่อน แล้วก็นีนะด้วยเป็นชิงานีงวบด้วย นั่นแหละ มีจีจี้เป็นมับจำอ่ะ ที่ผมจำได้ผมไม่มีใครครับมีเข้าไหวนะรุ่นสอง ถ้าจะพูดยาวอีกกว่านี้ มันไม่มีอ่ะแต่ว่า ถ้าจะพูดเส้นทางของแต่ละคนมีอยู่บ้าง นายก็ไป พี่นายก็ไม่รู้ไปไหน อาจจะไปทำวงหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้นะอันนี้ผมไม่รู้พี่นายอันนี้ผมไม่รู้ มิวนิกอันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าเขาไปไหนไปเรียนต่อหรือเปล่าไม่ได้ตามเหมือนกัน นิวก็เหมือนกัน ไม่ได้ไปต่อนะเนี่ยมีแววอยู่ สตังค์นี้ผมเห็นอยู่ล่าสุดก็เป็นนักร้องทั่วไป เป็นนักร้อง อยู่ อะ เพนด้านี้พี่เพนด้านี้ผมไม่รู้ อาจจะขายแบบมั้งเห็นแวบๆเดียว ผักขมผมไม่รู้จริงๆวิวผมก็ไม่รู้วี หรอดีก็มีอยู่บ้าง ที่มีแบบถ้าใครตามก็ผมก็เห็นกับอยู่กับเพนเค้กเจงสามมั้ง คือแม็กเจงสามไม่ตามแต่ผม รู้ชื่ออยู่ ก็วันนี้เอ้ยช่วงนี้แหละ มายูก็ไปประกวดนั่นแหละอย่างที่บอกนายคิงแลบใช่ไหม จูเน่ก็เป็นนักแสดง เค้กก็ไปนางแบบ เป็นบูไม่รู้ครับ ฝ้ายก็ไม่รู้ ฟีฟ่าก็ไม่รู้ ฟอนต์นี่เป็นเควียร่ากับ นักแสดงใช่ ที่เหลือยังไม่รู้เลยอ่ะมียังไม่รู้ <laughs> ยังไม่รู้หมดอ่ะก็ ถ้าจะ recap ผม recap แล้วพูดเรื่องราวนี่แหละ เรื่องสองถ้าพูดเรื่องราวอีกก็ ก่อนหน้านั้นก็เปิดตัวเนาะก็เปิดตัว แล้วก็ ช่วงนั้นแบรนด์ซัมซุงใช่ไหมมา collab กันถ้าใครจำได้ มีอะไรไหมไม่มีแล้วมั้งก็จะ Impact ก็มีออกช่องเบฮัก ให้ไอช่องเบฮักรู้ไหม มันจะมีดาวดวงหนึ่ง ที่อยู่ในช่องเบฮักพวกคุณก็รู้อยู่ เจงสี่ป้ายแค่นี้แหละก็รู้ละ ดังขนาดนี้ <laughs> อายุ10 ขวบตอนนั้น น้องจ๋า ก็ไม่มีอะไรแล้วเจงสองก็ขอจบแค่นี้กับเจงหนึ่งเจงสองเนาะมันก็ไม่มีอะไรอ่ะผมไม่ สำหรับผมมันไม่แบบพีคอะไรขนาดนั้นไม่อิมแพค เดี๋ยวผมก็ ลงคลิปด้วย แล้วผมก็ เอาจะงงเจงสองตอนนี้แหละแล้วก็ เจงหนึ่งเจงสองอาจจะลงตามเวลาที่ผมตั้งไว้ เจงเจเจสามนี่ผม ขอข้ามไม่อินเพราะด้วยไอ้ก็ เพิ่งอินช่วงนี้แหละแกก็ มันไม่อินเพคเข้ากับนี่แหละ เจงสี่กับเจงห้าเจงห้าไม่ค่อยเท่าไหร่แต่เจงสี่อิมแพคเยอะกว่า บายเจอกัน คลิปหน้า